และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับแพมเนี่ยซื้อบ้านหลังนี้นะฮะตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันเนี่ยเราก็วาดฝันเอาไว้เสมอว่าเราจะมีบ้านด้วยกันนะครับผ่านไป สิบหก สิบเจ็ด ปีในที่สุดก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วครับเดี๋ยวจะให้ดูสภาพแพมนะครับ <laughs> ดูสิเขาสิบเจ็ด ปี สภาพก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับก็คือความรู้สึกที่ผมมีกับแพมเนี่ยแหละครับรักยังไงก็รักเสมออันนี้คือเครื่องช่วยหายใจนะฮะ
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยจับอะไรตื่น
นี่แอบถ่ายแล้วเหรอ
ตื่นตื่นสี่โมงเย็นแล้ว
เหนื่อยหาลูกก็หาไม่เจอผัวก็ลุกลัก
อืมอืม <laughs> ตื่นขึ้นมาทำคลิป
โอเคงั้นเดี๋ยวทำคลิปละ
เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าตั้งแต่เราคบกันมาเนี่ยสิบเจ็ดปีเนี่ยเรารู้สึกกันอย่างไรบ้าง
หืม ก็ถ้าไม่รักก็คงไม่ซื้อบ้านด้วยกันหรอก อะไรชอบมาแกล้งตอนอย่างนี้ตลอดเลยหน้าสดเป็นผีพังขนาดนี้พอแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านใหม่ห้องใหม่มีแมวยัวเยียยัวเยียเลยจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยบ้านกว้างไปหรือเปล่าหาแมวไม่ค่อยจะเจอนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอถั่วเขียวนะคะถั่วเขียวก็ยังไปเที่ยวอยู่ข้างนอกนะคะเราก็จะพยายามตามหาอยู่เรื่อยๆมีคนถามไงคุณวิทย์สงสัยกันเยอะ
ครับถามว่า
ทำไมคะคนดูขี้เสือกค่ะ <laughs> เพราะอะไรคะแฟนคลับ MadamPam ขี้เสือกเหมือน MadamPam ค่ะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาตอบคำถามว่าทำไมเนี่ยคุณวิทย์เฮ้ยคลองรักกับแพมได้นานมากเพราะมีคนถามมาว่า MadamPam คะมีเรื่องเล่าอะไรให้เล่าให้ฟังบ้างทำยังไงถึงอยู่กับผู้ชายได้นานๆอ่ะคุณวิทย์เราติดสกอตเทปตาสองชั้นก่อนนะอ่ะคุณวิทย์เล่าให้ฟังซิอยู่กับแพมเพราะอะไรอ่ะ
ครับ โอ้ครั้งแรกเลยนะก็คือสวย
ท่านผู้ชมมักจะถามว่าหน้าอย่างนี้เนี่ยนะมึงจะมีผัว <laughs> อ่ะ
เอาแหมรูปลักษณ์ภายนอกมันก็เป็นความประทับใจแรกเห็นตอนเห็นครั้งแรก
ฮะ อ่ะ first impression first impression อืม
อ่า พอจีบไปจีบมาปุ๊บโอ้ผู้หญิงคนนี้อยู่ด้วยแล้วมีความสุขจังเลย
เปล่าหรอกที่จริงๆแล้วคุณวิทย์อยากบอกว่าฟิต <laughs> คือคือคุณวิทย์คือผู้ชายคนแรกของ MadamPam นะคะ
ชอบก่อนแล้วค่อยได้กัน
อ๋อเหรอ
ใช่จ้ะ
อ่ะถ้างั้นก็ตามนั้นนะคะอ่ะคุณวิทย์แล้วมีคนชอบถามแพมว่าทำไมถึงอยู่กับคุณวิทย์ได้นานจังเลยปีนี้เนี่ยเข้าปีที่สิบเจ็ดเราก็เก็บตังค์กันมาสะสมตังค์กันมาแล้วก็สร้างชีวิตคู่ด้วยการแบบว่าซื้อบ้านอยู่ร่วมกันนะคะ
ครับ
ซึ่งบ้านในฝันของแพมเนี่ยก็จะฝันอยู่เสมอว่าเราเนี่ยอยากจะมีบ้านที่ใหญ่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราทา body lotion ก่อนนะคะซึ่งเป็นโลชั่นหอมไหม
อืมหอมจ้ะ
อุ้ยลืมไปไม่ได้ทาหน้าทาแขนทาตัวนะคะแล้วเขาบอกว่ามันหอมเราก็ได้ลองใช้อันนี้ของอะไรของ บี เค ค่ะ บี เค นี่ดูซองอย่างนี้ หอมเวอร์อันนี้นะคะก็อาจจะเป็นหนึ่งเคล็ดลับของเราอยู่ด้วยแล้วเราตัวหอมแล้วคุณวิทย์บอกว่าไม่เหม็นเขียวนะคะ <laughs> เพราะอะไรคะกระเทยห้ามเหม็นสาบค่ะอันนี้หอมจริงๆอะหอมทนทั้งวันเลยตอนแรกซื้อเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากหรอกไปเซเว่นแล้วก็ซื้อทำไมเนี่ยคุณถึงแบบว่ายอมอยู่กับฉันแบบว่าเพราะฉันรวยเหรอสวยก็ไม่สวยรวยเหรออืมฉันไม่ใช่แอนจักรพงษ์นะจ๊ะที่รวยจนแบบว่าผู้ชายอยู่ด้วยไม่ใช่พี่เขาก็สวยเนี่ยกูสวยก็ไม่สวยหน้าก็พังแล้วทำไมถึงอยู่ด้วยคะ
ใช่จ้ะ อ๋ออยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับนี่แพมเป็นคนสอนให้ผมรู้จักการทำงานเป็นคนแรกๆของโลกใบนี้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่เธอทำงานอย่างสมัยเป็นนักศึกษาฉันก็ตามไปกับเธอด้วยไง
อืม
แล้วก็เห็นว่าโอ้คนคนนี้ทำไมเก่งจังเลยขยันทำมาหากินตั้งแต่อายุยังน้อย
อ่าซึ่งหมายความว่าอะไรเธอจะสบายไปทั้งชาติใช่ไหมที่เธอคิดอย่างนี้
โอ้ยเป็นความประทับใจว่าเออคนคนนี้ดูมีความรับผิดชอบจังเลยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงกว่าฉันเยอะเลยนะ
<laughs> อ่า อ่าเอาง่ายๆนะแพมเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วตัดสินใจได้ด้วยเวลาที่แบบว่าจำกัดอะตัดสินใจได้อย่างเร็วนะคะจริงๆอะแพมตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ตอนกี่วันเองอะภายในหนึ่งสัปดาห์นะแพมตัดสินใจซื้อเนี่ยเราจ่ายเงินสดนะคะไปในคนละเท่าไหร่นะคุณวิทย์ สองจุดห้า ล้านโดยประมาณ
หมดตัวแล้ว
หมดตัวแล้วนะคะ
<laughs> ตอนนี้ถ้าป่วยนี่กินพาราอย่างเดียว
อ่ากินพารากันไปนะคะเราจะเข้าโรงพยาบาลรัฐอย่างเดียวเราไม่เข้าเอกชนค่ะ <laughs> ลงรองพื้นไปนะคะด้วยภาพของอาจารย์ฟูกค่ะหนึ่งชิ้นร้อยห้าสิบบาทนะคะดีเวอร์แปลว่าหอมจริงๆค่ะตัวนี้อืม ดีนะ เอาละค่ะและหลังจากนั้นเรามาใช้แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทนะคะซึ่ง MadamPam เนี่ยขายของค่ะปกติเนี่ยคนขายของเนี่ยคนจะโดนด่าถูกไหมคะตอนนี้เราขายจนเลิกด่าแล้วนะคะใครด่าได้ก็ด่าไปด้วยแปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทเราก็สวยได้นะคะตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่บ้านใหม่จ่ายกันไปคนละเท่าไหร่คะคุณวิทย์
สองล้านสามสองล้านสี่อ่ะประมาณนั้น
สองล้านห้าอ่ะตีว่าสองล้านห้านะคะรวมเฟอร์นิเจอร์แล้วนะคะก็
ครับ
ตีว่ารวมเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยซื้อไปของไปก็เกือบห้าล้านบาทแล้วนะคะซึ่งถามว่าทำไมเราถึงแบบว่าเลือกที่จะจ่ายเงินสดล่ะคุณวิทย์
ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปกู้เนี่ยเราจะโดนค่าดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะอีกอย่างหนึ่งคือเราสองคนก็เก็บเงินกันมาเป็นสิบปีอะครับ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าหลายคนก็คิดว่าการกู้ร่วมเนี่ยมันร่วมได้ประเทศไทยค่ะไม่มีการจดทะเบียนสมรสของเพศเดียวกันไม่มีกฎหมายที่จะรับรองสาวประเภทสองกับผู้ชายได้เลยซึ่งหมายความว่าอะไรคะเราก็ต้องทำมาหากินกันต่อไปโดยที่ไม่มีอะไรมาขวางกัน <laughs> แต่กูก็ยังต้องเสียภาษีเหมือนเดิมนะคะเสียภาษีเท่าเดิมค่ะแต่ชีวิตก็อนาถเหมือนเดิมอยู่ตลอดนะคะอ่ะทำไมคุณวิทย์กับ MadamPam ถึงอยู่กันครองคู่มาถึงสิบเจ็ดปีในปีนี้นะคะเพราะ
อืมเอาเพราะเมียผมสวยครับ
จริงเหรอเพราะความสวยอย่างเดียวเหรอ
โอ้ความดีด้วย
โอ้หยาบคายมากนะคะ MadamPam เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเจอคุณวิทย์ปุ๊บเนี่ย MadamPam ด่าก่อนเลยนะคะเป็นเหี้ยอะไรคะถามอย่างนี้เพราะอะไร เพราะเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบเออหลายคนก็คงรู้ว่าเพราะอะไรแล้วนะคะเพราะเราไปออกรายการพี่บุ๋มปนัดดาไปออกรายการนู่นรายการนี่เยอะแยะมากมายนะคะแต่สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือว่าเราเนี่ยมักจะโดนผู้ชายแซวอะไรอย่างนี้ไงบางทีเนี่ยผู้ชายเนี่ยมาแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์เราแบบว่านั่งอยู่ที่หอส้มตำจันเกษมผู้ชายเดินเข้ามาปุ๊บอ่ะขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับคุณน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพอเราทำท่าจะอ้าปากบอกจะดีเหรอคะมาขอจริงๆเหรอคะจะเอาไปทำไมคะจะเอาไปให้ใครหันไปข้างหลังบอกเพื่อนว่าเฮ้ยกระเทยว่ะนั่นจุกปะล่ะจุกนะเราก็รู้สึกแบบว่าเออเราก็ไม่ค่อยแบบว่า
ครับ
happy เพราะเราจะเจอแต่ผู้ชายแบบว่าประเภทอย่างนี้นะคะนิสัยเหี้ยเหมือนกับหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> แล้วเพื่อนเราถามว่าอะไรนะคุณวิทย์ถามอีต้นเพื่อนแพมว่ายังไง
อ๋อบอกว่าอันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
อ่าช่วยบอกทีเราก็เลยบอกว่าเป็นเหี้ยอะไรคะถามเลยค่ะอีต้นล่ำมาเดินมาบอกว่าเนี่ยน้องคนนั้นเขาถามว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอย่าเสือกเลยอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราไม่ happy นะคะอ่าเราทาตาไปก่อนนะคะถามว่าทำไมเราชอบแต่งหน้าเราทำให้ความสวยเนี่ยเกิดขึ้นกับเราได้นะคะเพราะอะไรคะมักจะมีฝูงชนรอบด้านมาบอกว่าอีนี่ไม่เห็นสวยเลยนะคะหน้าก็ไม่สวยนะคะอะไรก็ไม่ดีนะคะเลยแถมยังจนกันอีกนะคะดิฉันไม่เคยเปิดออดิชั่นผัวเลยค่ะนะคะดิฉันเนี่ยอยู่กับผู้ชายคนนี้เนี่ยเพราะความรักนะคะฉันรักเขาฉันไม่ได้มโนไปเองใช่ไหมคุณ
ไม่ได้มโนจ้ะ
ไม่ได้มโนใช่ปะคุณรักฉันไหม
จ้ะ เธอเป็นคนสำคัญของฉันเลย
กูถามว่ารักกูไหม
<laughs> รักจ้ะรัก
เออนั่นแหละตอบให้ตรงคำถามสิคะกรุณาตอบให้ตรงคำถามนะคะห้ามช็อตไมค์ค่ะนี่แหละเออเพราะว่าอะไรคะดิฉันไม่ได้ซื้อบ้านไม่ได้ซื้อรถไว้เพื่อผู้ชายนะคะผู้ชายเขาหาให้ดิฉันนะคะแล้วก็สวยก็ไม่สวยแล้วคนก็จะบอกว่ามารักฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยบอกหน่อยสิเพราะอะไร
ตรงแล้ว โอ้ผมอยู่กับแพมแล้วผมมีความสุขครับ
หรอ
ใช่ครับ ผมยังหลอนอยู่เลยตอนแรกนี่แพมจะเอาบ้านหลังหนึ่งสิบกว่าล้าน
สิบสองล้านเราเห็นแบบว่าบาร์ตี้เอยเฮแคร์เอยอย่างเงี้ยเขาซื้อบ้านเนี่ยแบบว่าสามสิบล้านอย่างเงี้ยเราก็อยากได้บ้านใหญ่ๆเพื่อที่ว่าอะไรเราฝันอยู่เสมอว่าเราจะมีบ้านแล้วก็เป็นบ้านที่มีเราสองคนแล้วก็มีแมวนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยถั่วเขียวหายไปเนี่ยเราก็ยังแบบว่ายังตามหาอยู่นะคะยังไม่หมดหวังค่ะถ้าใครเจอน้องถั่วเขียวนะคะช่วยตามหากันด้วยฉันปากเหม็นนะคุณรับได้ปะ
ใช่ ใช่ เอารับได้
หรอ
ใช่
นะคะเพราะอะไรคะเพราะชินนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเราแบบว่ามีของเล่นใหม่นี่เลยค่ะทำให้เรานะคะตัวหอมหอมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะหอมติดทนนานด้วยผลิตภัณฑ์ บี เค นะคะ บี เค All Day Glow Perfume Body Lotion เนี่ยตัวนี้เนี่ยทาแล้วตัวจะหอมแล้วเราก็นอนเนี่ยทาตอนเช้าทาก่อนนอนตอนแรกเนี่ยทาไปเพราะอะไรคะ MadamPam เนี่ยตัวเหม็นเขียวเพราะว่าเริ่มอ้วนพออ้วนขึ้นเนี่ยอยู่กันสิบเจ็ดปีน้ำหนักขึ้นมาสิบเจ็ดกิโล <laughs> เราก็ต้องทานะคะเพื่อแบบว่าบำรุงผิวแล้วก็มีกลิ่นหอมที่ซื้อมาเพราะกลิ่นหอมนะคะผลิตภัณฑ์ของ บี เค เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่า หอมใช่ไหม
อืมหอม
หอมนะคะเราก็ต้องทาอย่างนี้นิดนึงเพราะว่าพอเราน้ำหนักตัวมากขึ้นเนี่ยตามซอกจักแร้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อพับพอเป็นข้อพับเสร็จปุ๊บเนี่ยกลิ่นตัวก็จะแรงมากขึ้นดังนั้นเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า หอมอย่างนี้แล้วก็เคลมเลยว่ามีขายที่เซเว่นแล้วก็หอมได้ทั้งวันด้วยผลิตภัณฑ์ของ บี เค นะคะ นะหอมยิ่งกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มอีก
หอม
แต่อันนี้มันจะอยู่ที่เรานะคะไม่ได้อยู่ที่ชุดอ่ะและตอนนี้นะคะพี่ชิต้าก็มาอยู่กับเรานะคะสวัสดีครับอันนี้พี่ชิต้านะคะเนี่ยน้องยังตื่นตื่นบ้านใหม่ยังกลัวๆอยู่นะคะแต่เราก็ยังรู้สึกว่า happy นะคะเราก็ยังรอถั่วเขียวให้กลับมาในบ้านเรานะคะระหว่างที่คบกับคุณวิทย์เนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้างเนี่ยทุกคนอยากจะรู้ไหมคะมีทั้งกระเทยทั้งชะนีนะคะมาปาดเราMadamPam ไม่เห็นสวยเลยทำไมเอาMadamPam ทำเมียล่ะคะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวอย่าเสือกนะคะ ขอบอกไว้ก่อนเป็นเรื่องส่วนตัวอย่าเสือกนะคะหมายถึงว่าคุณวิทย์เนี่ยชอบแพมไม่ได้หมายความว่าใครเป็นกระเทยก็ชอบหมดนะคะดังนั้นเนี่ยต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะลูกนะเอาเป็นว่าตามนั้นนะคะคุณวิทย์ขา
จ๋า
รักฉันเพราะอะไร
ฉันอยู่กับเธอเนี่ยฉันเป็นคนสำคัญ
เดี๋ยวนะฉันไม่ได้มโนไปเองใช่ไหมว่าเธอรักฉัน
อ๋อไม่ได้มโนไปจ้ะรักจ้ะ
เราจะถามอีกรอบหนึ่งถามย้ำๆไปเรื่อยๆนะคะเพื่อทดสอบความมั่นใจว่าคุณวิทย์รักแพมจริงหรือเปล่านะคะ
โอ้คำว่ารักใครก็พูดได้
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยเพราะเลิศอยากฟังอีก
แต่ว่าอยู่กันมาสิบเจ็ดปีเนี่ยมันเหนือกว่ากันนั้นไปอีกนะมันไม่ใช่แค่เป็นคนรักกันนะนี่มันเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแล้วนะ
เธอเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณเลยเหรอ
ใช่วันก่อนเนี่ยฝุ่นกลางพื้นเนี่ยฉันก็ใช้เธอให้ดูดฝุ่นที่พื้นเป็นเครื่องดูดฝุ่นด้วย
ใช่ ใช่ชีวิตกูเนี่ยเป็นของมึงคนเดียวเลยนะคะผัวขาอ่ะเขาก็ล้อเล่นอย่างนี้แหละเราใช้ชีวิตแบบให้สนุกแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงและกระเทยส่วนใหญ่จะคาดฝันก็คือว่าอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้อยากให้เขาเป็นอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นแพมขอบอกเลยค่ะการใช้ชีวิตอยู่ด้วยการไม่คาดหวังเนี่ยดีที่สุดแพมคาดหวังอย่างเดียวก็คือให้ตัวหอมอันนี้ซื้อไปเหมามาทั้งกล่องเลยค่ะซองละห้าสิบเก้าบาทเราก็สวยได้นะคะซื้อจากไหนคะเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ตอนนี้เนี่ยมีคนมาส่งให้ถึงบ้านดูสิหอม
<laughs> หอม
ลอดสิ่งที่เราไม่คาดหวังที่เราจะเล่าให้ฟังณตอนนี้คืออะไรอ่ะตอนนี้เราจะวุ่นวายกับแมวนิดนึงนะคะแมวก็จะแบบว่าเราอยากมีห้องใหญ่ๆไงแล้วพอเสร็จปุ๊บเตียงนอนเราก็จะมีแมวนะคะแล้วก็เราจะมีเครื่องทำความสะอาดนู่นนี่สารพัดสารเพเออเยอะๆอ่านี่อีถั่วดำนะคะนี่มาอีกแล้วที่เราซื้อบ้านหลังนี้เราอยากจะมีห้องกว้างๆไว้ให้แมวอยู่แล้วก็มีที่ที่ว่ากว้างๆให้เราได้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเราหนีจากแม่ผัวเพราะอะไรเพราะว่ากลิ่นของแมวเนี่ยมันจะก่อกวนชาวบ้านชาวช่องกันเราเลยคิดว่าเออถ้าเราย้ายออกมาเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้กับชีวิตเรา
อืม อืม
นะคะเราก็เลยมีความสุขกันอยู่อย่างนี้แต่สิ่งหนึ่งที่แพมอยู่กับความไม่คาดหวังเนี่ยเพราะอะไรผู้ชายแต่ละคนเนี่ยอะนิสัยไม่เหมือนกันนะคะMadamPam มีผัวมาแล้วกี่คนคะถึงจินตนาการได้ถึงขนาดนี้บอกก็เลยค่ะมีคุณวิทย์คนเดียวนะคะซึ่งผู้ชายเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันทุกคนแล้วทุกคนจะคาดหวังว่าเฮ้ยทำไมแฟนฉันเนี่ยไม่ทำเหมือนกับคุณวิทย์บ้างทำไมไม่ดูแลMadamPam อะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ดูแลฉันเหมือนกับที่ดูแลMadamPam บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดข้อเปรียบเทียบดังนั้นสิ่งที่แพมอยู่กับคุณวิทย์เนี่ยแพมไม่ได้ตามใจคุณวิทย์นะแต่แพมไม่ชอบอะไรแพมก็บอกแล้วก็รับข้อเสียของเขาให้ได้ซึ่งคุณวิทย์เองเนี่ยก็รับข้อเสียของแพมได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม ใช่จ้ะ
เรามีข้อเสียอะไรบ้างคะคุณวิทย์อ่ะคุณบอกข้อเสียของฉันมาก่อน
โอ้ข้อเสียของแพมชอบด่าผัว
อ้าวกูคิดว่าจะบอกว่าขี้ไม่กดน้ำอีก
<laughs> เอาจริงๆข้อเสียมันก็มีกันทุกคนแหละ
ค่ะ
รู้ไหมว่าความหมายของข้อเสียคืออะไร ก
อ่ะว่า
็ คือสิ่งที่เราไม่ชอบในอีกคนนึงนั่นแหละ
อ่า
สมมุติว่าอีกคนนึงเป็นคนดีเกินไปก็อาจจะเป็นข้อเสียของเราก็ได้
อืมถ้าอย่างนั้นฉันขี้ไม่กดน้ำนี่คือไม่ผิดใช่ไหมคะ
จริงไหมจ๊ะ อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ถ้าเกิดฉันทำโรงหมักปุ๋ย
อ่านะคะ ดังนั้นเนี่ยข้างบ้านนะคะครูดาก็ต้องเข้าใจว่า MadamPam ทำอะไรคะอ๋อหมักปุ๋ยอยู่นะคะ ปุ๋ยคอกจากขี้ MadamPam นั่นเองอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วไงต่อ
ผมว่าการที่จะคบกันยาวๆมันต้องผ่านการปรับตัวกันหลายปีหลายสถานการณ์หลายเหตุการณ์มากเลยครับ
อ่าเพราะคนดูเนี่ยชอบถามเราว่าทำยังไงถึงจะให้คบกันยาวๆนะคะ
ใช่
นั่นคือข้อแรกคือเราจะต้องรับข้อเสียซึ่งกันและกันให้ได้หยุดคาดหวังหยุดคาดฝันว่าใครจะทำอย่างนั้นคนเราจะทำอย่างนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องแบบว่า full option เหมือนพระเอกหนังเกาหลีหล่อ perfect smart บางทีเนี่ยผู้ชายหน้าเหี้ยแต่นิสัยดีมีเยอะส่วนผู้ชายหน้าเหี้ยแต่นิสัยเหี้ยเหมือนหน้าก็มีเยอะเช่นเดียวกันหน้าตาดีนิสัยดีก็มีนะคะแต่ถามว่าหน้าตาดีนิสัยเหี้ยก็มีไหมมีค่ะดังนั้นเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นก่อนก่อนที่จะไปบังคับคนอื่นให้เป็นเหมือนกับเรานะคะเมื่อก่อนเป็นคนไม่แต่งหน้าไม่แต่งหน้าเยอะนะคะแต่งหน้าบางๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องสวยอยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรผัวหน้าตาแบบเนี้ย พร้อมโดนจิกอยู่ตลอดเวลาดังนั้นนะคะท่านผู้ชมขาอะ
เออ จะเปล่าจ้ะ
จะบอกว่าตัวเองหน้าตาไม่ดี
เออจะบอกว่าผมดูดีเพราะผมมีเมียสวยครับ
อ่าต่างคนก็ต่างดูแลซึ่งกันและกันนะคะแพมเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมั่นหน้าอยู่สักพักนึงแหละว่าหน้าตาตัวเองก็พอใช้ได้แต่ทำไปทำมาเนี่ยสิ่งรอบด้านก็จะบอกว่าเราไม่เหมาะสมกันอย่าให้คนรอบข้างมาตัดสินว่าเราไม่เหมาะสมกันนะคะควรที่จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยยอมรับจะดีกว่านะคะเพราะว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้การที่เรามีชีวิตรักเนี่ยเราต้องมีความสุขใครที่มาตัดสินว่าเราไม่เหมาะสมกันเนี่ยมันเป็นแค่ภายนอกค่ะแต่เราหลังภายในอยู่เสมอนะคะ
อืม
<laughs> แต่สิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรคะตัวหอมไว้ก่อนห้าสิบเก้าบาทก็ตัวหอมได้เพราะอะไรคะเราอายุมากขึ้นเราน้ำหนักตัวก็เพิ่มมาสิบเจ็ดกิโลเท่ากับน้ำหนักที่เราอยู่ด้วยกัน <laughs> อยู่กันมาสิบเจ็ดปีเราก็เพิ่มน้ำหนักมาสิบเจ็ดกิโลอะไรอย่างนี้นะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็น่าจะมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเราว่าเออแม้เราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแต่เขาก็ยังรักแล้วก็ยังดูแลเราอยู่นะคะรวมถึงครอบครัวสามีด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นอย่าคาดหวังค่ะว่าเฮ้ยเดือนนี้เนี่ยทำยอดได้เยอะเนี่ยเขาต้องซื้อทองให้ฉันแน่เลยอย่าไปคิดค่ะแพมไม่เคยคาดหวังอะไรจากคุณวิทย์อะไรหาได้เองหาเองดีกว่าดีกว่าจะไปรอนะคะให้คุณวิทย์เนี่ยเอานู่นเอานี่มาให้เอานู่นเอานี่มาเสิร์ฟเนี่ยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแบบว่าเออเนี่ยเขาซื้อเรือยอชต์ให้ฉันคันหนึ่งอันเนี่ยเขาซื้อเฟอร์รารี่ให้ฉันคันหนึ่งอันเนี่ยเขาซื้อนู่นซื้อนี่มึงหยุดค่ะหยุดเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นแล้วคุณจะรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นได้อีกนะคะอ่ะตอนนี้เนี่ยเราก็ไล่คุณวิทย์ไปเรียบร้อยนะคะให้คุณวิทย์ไปพักผ่อนก่อนนะคะอ่ะ
ครับ ดีแล้ว ดีแล้ว ขอไปนอนก่อนนะจ๊ะ เพราะอะไรรู้ไหม
อะไร
เมื่อคืนพอแมวกัดกันทำไง
ก็กูก็ปลุกผัวสิมีผัวไว้ทำไมล่ะปลุกผัวอ่ะจัดการสิแมวกัดกันแมวทะเลาะกันอะไร
สี่รอบ เมื่อคืนอ่ะสี่รอบที่ปลุกฉันน่ะ
คุณวิทย์คะที่ปลุกไปไล่แมวสี่รอบเนี่ยยังพอทนไหวแต่ที่คุณปลุกดิฉันมาสี่รอบเนี่ยไม่ไหวนะคะ หลายคนก็สงสัยอีกแล้วว่า MadamPam คะผลิตภัณฑ์ที่ MadamPam บอกว่ามันช่วยทำให้ติดหอมทนนานทั้งวันเนี่ยมันซื้อจากไหนซื้อที่เซเว่นนะคะไปตามหากันได้เลยนะคะนี่นี่ค่ะผลิตภัณฑ์ของ บี เค ค่ะซึ่งหลายคนบอกว่า บี เค เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คุณไม่เป็นสิวไม่ใช่เหรอคะใช่ค่ะแต่ตอนนี้เขาออกกลิ่นใหม่น้ำหอมอะไรอย่างนี้บ้านใหม่ที่ใหม่คลิปใหม่ประเดิมกันเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาทาลิปสติกกันหน่อยนะคะวันนี้เราจะทาสีส้มอมผู้ชาย เอาตรงๆนะณปัจจุบันนี้เนี่ยแพมเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่กับผู้ชายโดยที่ไม่คาดหวังเนี่ยเราก็จะสำเร็จได้อย่างมีความสุขเพราะหลายคนเนี่ยมักจะคาดหวังว่าเขาต้องทำอย่างนั้นเขาต้องทำอย่างนี้ฉัน แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะคะจะต้องคาดหวังอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะการคาดหวังนั่นคือการบังคับไกลๆนั่นเองนะคะก็มีคนถามเยอะแหละเราก็เลยคิดว่าเออมาตอบให้อย่างนี้แล้วกันนะคะเราชอบใช้เนื้อเวลเวทนะคะอ่ะ MadamPam ใส่ชุดสีชมพูทำไมทาปากสีส้มอ่ะเรื่องของกูนะคะ ทำไมทาปากไปเมาส์ไปไม่ได้ล่ะคะ MadamPam เดี๋ยวปากเบี้ยวนะคะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะและหลายคนนะคะที่คาดหวังอยู่เสมอว่าเนี่ยชีวิตฉันต้องเป็นอย่างนั้นชีวิตฉันต้องเป็นอย่างนี้นะคะคิดได้ฝันได้แต่อย่าบังคับคนรอบข้างให้เป็นอย่างที่คุณเนี่ยต้องการนะคะเพราะการบังคับเนี่ยมันไม่มีความสุขหรอกค่ะเพราะอะไรคะเขาทำได้เพราะการบังคับไม่ได้ทำด้วยใจนะคะถ้าเขาทำด้วยใจเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออมันมีความสุขมากกว่าไหมแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันไปต่อได้อย่างมีความสุขเพราะอะไรคะเขาทำให้เราด้วยใจนะคะ แล้วใครที่สงสัยว่าทำไมเราต้องทาปากกับเนื้อเวลเวตตัวนี้เราจะบอกว่ามันไม่มีน้ำมันแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเออมันโอเคนะน้องนะ <laughs> แล้วพอเราเริ่มอายุมากไงมันก็จะแบบว่าซึมเป็นร่อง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 ตามปากนะคะอ่ะจัดไปตามนั้นแต่สิ่งที่เราอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการที่ดูแลตัวเองทำให้ตัวเองดูสวยขึ้นทำให้ตัวเองน่ารักขึ้นแล้วทำให้คนที่อยู่รอบข้างมีความสุขนั่นคือเสน่ห์ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขได้นะคะแล้วก็คนรอบข้างคุณก็จะมีความสุขหลายคนตั้งความหวังว่าแฟนจะต้องรักฉันครอบครัวแฟนจะต้องรักฉันทุกคนจะต้องรักฉันอันนี้ขอบอกไว้ว่ามันไม่ใช่เหมือนกับในหนังบางคนเนี่ยดูหนังช่องเจ็ดช่องสามช่องห้าช่องเก้าดูหนังเกาหลีนะคะทุกคนเนี่ยจะมีอุปสรรคไม่เหมือนกันคุณก็น่าจะรู้ว่าถ้าแพมเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยแพมมีอุปสรรคเยอะมากตั้งแต่เรื่องครอบครัวพ่อแม่เนี่ยมีปัญหาว่าเออพ่อเป็นคนจีนเกลียดกระเทยเอยอะไรเอยนะคะตอนนี้เนี่ยเราซื้อบ้านเงินสดแล้วเราก็ happy เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่ กำลังท้ออยู่นะปัจจุบันนี้เนี่ยพยายามนะคะอยู่ด้วยความเป็นจริงว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นสูตรสำเร็จเสมอไปว่าทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จทุกคนจะต้องมีบ้านจะต้องมีรถแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเป็นสัจธรรมที่คุณวิทย์ทำให้แพมเข้าใจคือว่าความสุขเนี่ยไม่ได้เกิดจากบ้านหลังใหญ่บ้านและรถและทุกอย่างที่มีความสุขเพราะเราพอดีค่ะถ้าเราเกิดความพอดีเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบว่าเออมันได้ง่ายๆนะคะดังนั้นเนี่ยน้ำหอมขวดละ ห้าพัน หกพัน เนี่ยไม่จำเป็นเสมอไปถ้าเรามีน้ำหอมแค่ห้าสิบเก้าบาททำให้เราสวยได้นะคะไปหาได้ที่เซเว่นดังนั้นเครื่องสำอางแพงเครื่องสำอางถูกก็ทำให้คุณสวยได้และที่สำคัญนะคะนี่เลยค่ะคุณประโยชน์ของ บี เค น้ำหอมของ บี เค Perfume นะคะ Glow Lotion Sweet Paris เนี่ยตัวนี้เนี่ยจำชื่อไม่ได้อะเราจะบอกว่ามันมีคุณสมบัติ five in one นะคะนุ่มชุ่มชื้นออร่าขาววิ้งนะคะมีไฮยาลูรอนและก็มีวิตามินซีมีคอลลาเจนและก็ป้องกันแสงแดดด้วยเฮ้ย five in one ขนาดนี้เนี่ยมันเลิศนะคะช่วยได้นะคะราคาห้าสิบเก้าบาทคุณก็สวยเป๊ะปังและตัวหอมได้ทั้งวันค่ะนี่คือเคล็ดลับที่ MadamPam เนี่ยบอกต่อให้คุณในบ้านใหม่ของ MadamPam นะคะเพราะบ้านเราดีเนี่ยเราต้องใช้เงินสดค่ะเราจะต้องเสียดอกเบี้ยอีกเยอะเท่าไหร่นะคะดังนั้นเนี่ย MadamPam กัดฟันค่ะอะไรอยากได้ก็ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อให้ได้ทั้งหมดนะคะเราไม่ต้องไปสู้ไม่ต้องไปแข่งกับใครเราก็มีความสุขได้นะคะเอาละค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะมาใช้แฮชโดค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทดีงามพระรามแปดนะคะช่วยแปะหัวล้านเราได้ค่ะไม่ต้องทาให้รอผมงอกขึ้นมานะคะแต้มไปที่บริเวณหัวล้านของเรานะคะแต้มไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะอ่าทาถูทาถูยิ่งกว่ายาหม่องตาถ้วยทองนะคะทาวนไปค่ะนี่เห็นไหมหน้าผากเราเนี่ยเล็กลงอัตโนมัติภายในหนึ่งครั้งเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะทาถูทาถูไปค่ะมันจะได้สวยๆนะคะอ่ะดูเป๊ะไหมเป๊ะค่ะสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งค่ะห้ามผู้ชายจูบหน้าผากนะคะเพราะอะไรคะผู้ชายจะปากดำค่ะ <laughs> แต่ถ้าอยากตัวหอมนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ บี เค ค่ะช่วยให้เราหอมอย่างนี้เลยค่ะ บี เค Perfume นะคะโลชั่นน้ำหอมที่ทำให้คุณเนี่ยผิวเนียนนุ่มสวยและที่สำคัญค่ะหอมติดทนทั้งวันเป๊ะปังนะจ๊ะ เอาละค่ะ MadamPam ก็มาบอกเคล็ดลับสำหรับ MadamPam แล้วนะคะว่าทำอย่างไรถึงคบกับคุณวิทย์ได้นานๆนะคะหนึ่งค่ะความสวยค่ะสองความมั่นใจค่ะสามคำว่าพอค่ะและสี่ค่ะไม่ต้องคาดหวังใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นและยอมรับการเป็นตัวของตัวเองของแต่ละคนให้ได้ค่ะและที่สำคัญค่ะนี่เลยค่ะอยากตัวหอมไม่จำเป็นต้องคาดหวังว่าจะต้องใช้ของแพงเสมอไปค่ะเดินไปเซเว่นเลยจ้ะทีผู้ชายยังหาได้เซเว่นนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆของ บี เค ค่ะหอมติดทนนานทั้งวัน บี เค All Day Glow Perfume Body Lotion นะคะราคาแค่ห้าสิบเก้าบาทคุณก็หอมและก็ผิวสวยได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคุณวิทย์คะ
จ้า
ถามอีกรอบค่ะนอกจากหอมแล้วเนี่ยคุณยังรักฉันไหม
รักสิจ๊ะ
เพราะต้องถามบ่อยๆกระเทยเนี่ยมักจะมโนไปเองนะคะดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารักฉันนะได้ยินไหม ความสวยแม้เวลานอนก็หยุดไม่ได้นะคะ <laughs> บีบใส่มือแล้วก็ทาผิวก่อนนอนก่อนนอนอะไรอย่างนี้จะได้ตัวหอมๆตื่นมาจะได้แบบว่าหอมทาตรงทาตัวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะและที่สำคัญค่ะมี shimmer ด้วย
หอมจังเลยทำอะไรยังถ่ายคลิปอีกเหรอ
นิดนึงอะค่ะก็แบบอยากจะให้คนดูรู้อะค่ะว่าทาผิวก่อนนอนก็ได้อะค่ะ
โอเคท่านผู้ชมครับ
ผิวจะได้สวยๆหอมมากเลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับคัท
เฮ้ยเดี๋ยวสิ ดูสิคะแค่ห้าสิบเก้าบาทคุณก็หอมจนสามีเรียกร้องความสนใจขนาดนี้โอ้ยขอตัวกันนะคะ